เวลาปวดหัวนึกถึงอะไรครับ พาราเซตามอล เป็นไข้พาราเซตามอล เจ็บคอก็กินยาแก้อักเสบ ยาเหล่านี้มีส่วนผสมของเคมีทั้งนั้น เมื่อคุณทานเข้าไปมากเข้ามากเข้าตับไตคุณทำงานหนัก คุณก็จะอ่อนแอลง ป่วยง่ายขึ้นแล้วคุณก็ต้องกินยาเยอะขึ้น ทีนี้เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะ ปวดหัว ฟ้าทลายโจร เจ็บคอ กระเทียม หรือกล้วยดิบ หรือฟ้าทลายโจร เป็นไข้ กินพริก ต้มยำ น้ำขิง หรือฟ้าทลายโจร พืชสมุนไพรเหล่านี้นอกจากรักษาโรคแล้ว คุณยิ่งกินคุณก็ยิ่งแข็งแรง ป่วยยากขึ้น ผมรู้จักคนหนึ่งนะครับ เช้าๆก็จะเด็ดใบฟ้าทลายโจรมาเคี้ยวเล่นทุกวันทุกวันแบบนี้ ปรากฏว่าเขาไม่เคยเป็นหวัดเลยครับ เขากินเป็นใบสดนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ เคยเป็นไข้คออักเสบ เจ็บคอครับ กินทั้งพารา กินทั้งยาแก้อักเสบเนี่ย ไม่หายครับ เจ็บคอตลอดหนึ่งปีเต็ม หนึ่งปีนะครับ รักษายังไงก็ไม่หาย หลวงพ่อแนะนำให้ผมกินฟ้าทลายโจรครับ ผมกินแบบอัดเม็ดนะครับ แค่สองอาทิตย์ ไอ้โรคที่เคยเป็นมาหนึ่งปีเต็ม หายเป็นปลิดทิ้งครับ แล้วผมก็ทานต่อไปถึงสองเดือน หลวงพ่อบอกว่าพอแล้ว ทานมากไม่ดี ปรากฏว่าทุกวันนี้ผมไม่เคยเจ็บคออีกเลย ทราบไหมครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ดีที่สุดเนี่ย มันจะอยู่ในประเทศที่อยู่ในแถบศูนย์สูตร มีประเทศอะไรบ้างครับ เม็กซิโก เมียนมา สปป.ลาว เวียดนาม มาเล และ เพราะฉะนั้นพืชพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนครับ อาหารที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนครับ สมุนไพรที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนครับ